สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่กับ deck profile นะครับของ Granblue นะครับผมสายไนโรสนะครับที่มีการเสริมจาก My Turn ชุดล่าสุดนะครับ อย่างเจ้าพีอาผีน้อยเบียทีสนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวเริ่มครับก็คือกูนัทอ่ะไปหนึ่งใบนะครับ ต่อไป trigger ครับ แกนบูนะครับพี่ว่าจะเล่น trigger เป็นคีสิบนะครับ อ่าคีสิบนะครับผมซึ่งก็จะมีคีเซนสองใบนะครับ แล้วก็ดอสองครับผม แล้วก็ฮิวสี่ใบนะครับ จริงๆ บางคนอาจจะชอบคีสิบสองมากกว่า แต่ว่าพี่โอ๊ตอาจจะชอบใส่ดอ เพราะว่า จากที่ลองเล่นมาครับ deck มันเหมือนจะหมดเนาะแต่มันก็ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าเรามีตัวของ เนโกโบนเนาะที่ช่วยในการรีกองได้ รวมถึงดอ พี จี เนี่ย บางช็อตต้องการจริงๆ ก็จะมีมากแบบ มีมากพอสมควรในพออา meta แบบนี้นะครับ เพราะว่า force เยอะมากจริงๆ เฉพาะวอลเคเลียนเนาะ เอาไปไปที่เกรดหนึ่งกันเลยครับ เกรดหนึ่ง พี่ว่าจะใส่เป็นเจ้านี่ก่อนเลยใบแรก ตัวของแบนชีแล้วลอกครึ่งครับหนึ่งใบ ใบนี้เป็นใบเอาไว้ อ่าจั่วต้นเกม แล้วก็ช่วงท้ายเกมก็สามารถเอามาใช้เป็นตัว boost ที่ดีได้นะครับ แต่ว่าน้องกินโซแย่งกับเบทีไปหน่อย ก็เลยใส่แค่ใบเดียวพอ ไว้ใช้จังหวะที่จำเป็นนะครับผม ต่อไปครับก็คือผีน้อยพี่น้องทอมมี่สองใบ ตัวนี้ก็เปิดห้าสามนะครับผมใส่ไว้สองใบพอนะครับเพราะ deck นี้มีการ search เกรดสามลงหลุมเยอะมาก แล้วก็เราต้องการแค่ไนโรสให้ขึ้นมือนะครับผมการเปิดห้าสามเลยไม่มีความจำเป็นมากพอที่จะต้องใส่เยอะกว่าสองใบนะครับ ต่อไปเป็นตัวของต้นหนเรือโครงกระดูกนะครับอ่าตัวนี้มี skill คือเลเลกาสองใบแล้วโม่ top ห้าใบนะครับถามว่าดียังไงมันดีตรงที่เราได้ถมหลุมเนี่ยแหละครับ เมื่อเราถมหลุมเยอะๆเนี่ยแกนบูก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยใส่ไว้ถึงสามใบเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัว My Turn กันหน่อยครับอย่างผีน้อยดาเมียนตัว My Turn ตัวใหม่นะ อ่าดาเมียนนะครับมี skill อยู่สอง skill เนาะอันนี้พี่ขออนุญาตอ่านนะครับผม skill แรกครับ van rear เมื่อลงสนามจากมือครับค้นหาการ์ดที่มีชื่อผีน้อยในชื่อการ์ดนะครับจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ ดังลง drop zone ครับจากนั้นสับกองการ์ดนะครับผม และเป็นอีกหนึ่งครับเป็นช่อง rear ครับผมเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีถ้า vanguard คุณมีชื่ออ่าผีน้อย ให้ retire ตัวเองแล้วก็ถ้ายังไม่เคย counter charge ด้วยความสามารถของตัวเอง จะสามารถ counter charge ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเราเล่น van เป็นไนโรสเนี่ย deck ล่างนี่คือแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับจะใช้แค่เทคบอลเนาะที่สามารถเอาผีน้อยจาก drop อาจากกองลง drop ได้นะครับซึ่งเป็นการโม่เบียทีสหรือเจสซี่ที่เป็น My Turn เกรดสองที่มาใหม่ได้นั่นเองครับผม และเกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับอย่างตัวของเนโกโบนสี่ใบครับ ใบนี้เป็น เรียกว่าใบแบก <laughs> ใบแบก deck นะครับผมเพราะว่าเป็นใบที่สามารถทำให้ Skull Dragon ออกมาตีได้ตั้งแต่ main phase นะครับผมคือ wave แรกที่ตีเนี่ยสามารถใช้ Skull Dragon ได้เลยนะครับผม อ่าน้องจะมี skill คือในช่วง drop zone ครับในช่อง drop zone เท่านั้นนะ active ครับผมทิ้งมือหนึ่งจากนั้นนำตัวเองไปใต้กองครับอ่าได้รีกองด้วย call การ์ดเกรดหนึ่งเท่านั้นนะจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบแต่แต่นะครับแต่ถ้ามี drop zone สิบใบขึ้นไป จะ call เกรดอะไรก็ได้แทนเกรดหนึ่งนะครับ ก็แปลว่าเราสามารถ call เกรดสองก็ได้เกรดสามก็ได้นะครับผม ใส่ไว้เท่านี้เลยเกรดหนึ่ง ต่อไปครับเกรดสองเกรดสองเริ่มที่ใบแรกครับอย่างตัวของ My Turn ชุดใหม่นะครับอย่างผีน้อยเจสซี่ หนึ่งใบ นะครับอุ้ยทำไมใส่น้อยจังนะครับเนื่องจากว่าเจสซี่เนี่ยมันมี skill ที่ มันใช้ได้หนึ่งครั้งต่อต่อ turn แล้วก็ มันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องใส่เยอะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาฟัง skill ของน้องกันดีกว่า skill ของน้องนะครับผมในช่อง drop zone ครับ active ครับผม retire rear guard สองใบในสนามนะครับที่ ไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ชื่อเดียวกับตัวเองนะครับ จากนั้น call มันจาก drop zone ลงมาได้ และความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับผมแปลว่าถึงมีสองตัวก็ทำได้ครั้งเดียวอยู่ดี อีก skill ครับเป็น skill หงาย dam ที่ดีมาก ทำให้แกนบลูสามารถแก้ปัญหาการโดนกัก dam ได้ดีนะครับก็คือ auto มันช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีครับตีใครก็ได้นะตัวมันบวกห้าพันครับ จากนั้นครับผมเมื่อจบการต่อสู้ครับให้ retire ตัวเอง ถ้ายังไม่เคยหงาย damage ก็คือ counter charge จากความสามารถของตัวเองจะสามารถ counter charge ได้ นะครับผมก็เป็นตัวหงาย dam ที่ดีมาก เนื่องจากว่าในรถเนี่ยแต่ก่อนเราต้องใช้ อ่า Dancing Cutlass เพื่อช่วยในการหงาย dam แต่ว่า Dancing Cutlass เนี่ย มันเป็นการบังคับใส่ถึงสองถึงสามใบถึงสี่ใบเลย เพื่อจะช่วยให้หงาย dam ได้แบบเสมอนะนะสม่ำเสมอเนาะแต่ว่าเจสซี่เนี่ยจะลดพื้นที่ตรงนั้นลงได้เพราะว่า ตัวน้องเนี่ยมันสามารถหงาย dam ได้ตั้งแต่ wave แรกที่มันตีแล้วก็สามารถเอาออกมาได้ง่ายมากนะครับผม ต่อไปครับเป็นตัวของ Stormlight Ghost Ship สองใบครับก็เป็นใบฟาร์มเนาะเป็นใบฟาร์มช่วงต้นเกมนะครับแบบต้นเกมเราไม่ต้องการตีแรงมากนะครับ Ghost Ship มันก็จะเป็นตัวตีช่วงต้นเกมแล้วก็ได้ฟาร์มไปด้วยนะครับผม คืออ่า skill ของน้องอ่ะบอกว่า ในในมือนะครับไม่สามารถถูก call ได้คือเอาเข้าช่องการ์ดก็ไม่ได้เนาะแต่ว่ามีเหตุช่อง rear ครับเมื่อตีตัวมันบวกหมื่นห้าครับเมื่อจบ battle ให้จั่วหนึ่งแล้วก็ retire ตัวเอง อ่าตัวเทคล่างเนี่ยมันจะเป็นเทคบังคับนะครับผม ไม่สามารถที่จะไม่กดได้นะ ต่อไปครับเป็นตัวของโคลัมบาร์ดสี่ใบนะครับผมโคลัมบาร์ดก็ เป็นสุดยอด deck อ่าสุดยอดการ์ดใน deck อีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นตัวทำเกมที่ดี น้องจะมี skill บนช่อง van rear ครับเมื่อลงสนามในช่อง rear guard จากไหนก็ได้นะ counter blast หนึ่งครับผม ค้นหาการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบนำลง drop zone ครับจากนั้นชุบเรียว call การ์ดจาก drop zone ได้หนึ่งใบนะครับผมแล้วความสามารถนี้ใช้ได้แค่ชื่อเดียวหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ อ่าก็สามารถอ่า combo ที่เขาเล่นกันทั่วไปเนี่ยก็คือ ride โคลัมบาร์แล้วก็ อ่าทิ้งเรือจาก drop จากกองลง drop แล้วก็ชุบเรือออกมานะครับผมแล้วเรือก็ตีสองหมื่นสี่จุดหนึ่งใบ ก็เป็น combo พื้นฐานเนาะแล้วก็ตัวโคลัมบาเนี่ยสามารถโม่การ์ดใบอื่นในกองที่เราต้องการได้นะครับผมเป็นใบที่เก่งมาก ต่อไปครับก็กีเชตสี่ใบครับ กีเชตจะเป็นใบช่วยที่ทำให้เราหลุดในโรดได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะ กดตัวต้นหนเรือที่ rest และโม่ห้าเนี่ยสมมุติว่าเรา rest และโม่ห้าเจอ ในโรดเราจะใช้กีเชตขุดในโรดขึ้นมือได้นะครับผมนี่คือสาเหตุที่เราใส่อ่าพี่น้อยทอมมี่น้อยนะครับผม ใส่เกรดสองข้อนี้ครับสิบเอ็ดใบ ต่อไปเกรดสามครับอ่าก็เริ่มที่ไนโรดครับสี่ใบ นะครับผมโหอันนี้ไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอะไรมากนะครับเป็นตัวหน้า van ของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวอธิบาย skill กันหน่อย ช่อง van ครับเมื่อ rear guard ของคุณโจมตีหรือ boost unit นั้นได้รับ power ห้าพันจากนั้นเมื่อจบ battle ให้ retire ตัวนั้นครับ และจากช่อง van เมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่งเลือกคอลัมน์หนึ่งแถวนะครับเอ่อของคอลัมน์แนวตั้งอย่างนี้นะ call การ์ดจากกองอ่าจาก drop zone ไม่เกินสองใบครับลงในคอลัมน์เดียวกันถ้าเมื่อการแข่งเป็นเกรดสาม unit นี้บวกหนึ่งหมื่นนะครับผม ก็ เทคที่กที่วิวชอบแล้วเก่งมากคือเทคข้างบนนะครับเทคข้างบนเนี่ยบังคับทำนะ ไม่ใช่แบบว่าเออตีแล้วไม่กดเทคอะไรไม่ได้นะครับต้องบังคับทำนะในโรดบวกห้าพันได้เลย ต่อไปครับก็เป็นตัวของมังกรไร้ชีพสกาวดากอนครับสามใบ ก็จะคล้ายๆโกชิตมัสกาวดากอนคือไม่สามารถ call ได้นะครับแต่ว่าตัวสกาวเนี่ยจะมีความสามารถที่ขี้โกงคือเทคที่สอง continue นะครับช่อง van rear ตัวมันจะบวก สองพัน ใน turn ตัวเองนะบวก สองพัน ตาม drop zone นะครับ ก็เป็นตัวตีโคตรแรงนะครับโคตรแรงคือยิ่ง late game เนี่ยยิ่งแรงมากเลยนะครับแต่ว่าตีเสร็จแล้วน้องต้องตายนะครับผมจากช่อง rear นะ และใบสุดท้ายครับใบ turn ชุดละสุดยางผู้นำของผีน้อยเบียทีสนะครับสองใบ เบียทีสมี skill ครับอ่าสาม skill ด้วยกัน เราเริ่ม skill แรกครับเป็น skill ที่ใช้บ่อยที่สุดใน deck ไนโรดนะครับผมก็คือใบ rear เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง call การ์ดจาก drop zone ของคุณที่ไม่ใช่ผู้นำของผีน้อยเบียทีสหนึ่งใบลงช่อง rear guard ก็คืออย่างที่พี่วศบอกครับว่าในรถเนี่ยมันเคยมีปัญหาเรื่อง damage zone ที่มันต้องใช้ทีละสอง counter blast และถ้าโดนกัก counter blast เนี่ยมันจะเล่นได้ยากเบียทีสเนี่ยก็เป็นตัวแก้ปัญหาตรงนั้นเพราะว่ามันใช้ soul blast แทนนะครับผม และอีกสองเทคครับบนช่อง van continue ครับผม unit ทั้งหมดของคุณบนช่อง rear guard และอ่าหรือ G guard ที่มีผีน้อยในชื่อการ์ดได้รับความสามารถ intercept ครับและ power บวก ห้าพัน shield บวก ห้าพัน นะครับ ก็จริงๆเบียทีสก็เป็นตัวที่ยืน van ได้เนาะเผื่อใครอยากจะลองเล่นกันนะฮะ และอีก skill หนึ่งครับช่อง van ครับผม auto เมื่อ rear guard ของคุณถูก retire ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใน turn คุณ counter blast หนึ่งครับ call ผีน้อยในชื่อการ์ดและมีเกรดต่ำกว่าของอ่าเกรดของ unit ที่ถูก retire ได้ จาก drop zone หนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับผม ก็มี text ช่อง van ถึงสามเทคเลยเนาะแต่ว่ามีเทคหนึ่งที่สามารถอยู่ rear ได้ด้วยซึ่งเทคนั้นเป็นเทคที่ใช้กันในโหลดได้โคตรดีเลยนะครับผม จะใส่เกรดสามไว้เท่านี้ครับเก้าใบ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผมพี่ก็จะเซตมือไว้ประมาณนี้เพื่อให้ง่ายต่อการเล่นเนาะ โดย key หลักของ deck นี้นะครับ แนะนำว่าให้มีดาเมียนก็คือตัวไมเทิร์นใหม่อยู่ในมือไนโรสและโคลัมบาตที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น option เสริมที่ควรจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีจะดีมากนะครับผมไนโรสตอนนี้นะครับ สามารถเริ่มก่อนได้แบบสบายใจนะครับ จริงๆมันเริ่มก่อนก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มก่อนกันเลยนะครับ เดี๋ยวสับกองก่อนสับกองกันเล็กน้อยครับผมอ่ะเริ่ม turn ครับจั่วแล้วหนึ่งใบให้ ride เป็นดาเมียนครับ อย่างที่บอก ทีนี้ ทีนี้นะครับ เวลา ride ดาเมียนเนี่ย เนื่องจากเราใส่เจสซี่เพียงใบเดียว เราเราใช้ skill ดาเมียนก่อน คือเอาเจสซี่จากกองลง drop zone นะครับ เพราะว่าอาจจะมีในกรณีที่ตัวของดาเมียนไปอยู่ใบบนสุดได้นะครับผมเราหาดาเมียนลง drop zone ดาเมียนนะครับ ให้เอาดาเมียนเท่านั้นนะดาเมียน drop zone ครับสับกล้องจากนั้น skill ของตัวเริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าเป็นกด shift ไม่เป็นไรครับจั่วกด shift มาก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรทั้งนั้น จากนั้นเราลงไปเลยครับสองใบนี้ ใช้ skill ครับ rest ครับโม่ห้าอ่า skill ของต้นหนเนาะ rest สอง rear guard สองใบแล้วทิ้งการ์ดสุดห้าใบนะครับ โอ้ทิ้งได้ดีครับจากนั้นก็จบ turn ครับผมอ่ามือเราจะมีแค่นี้แหละ ปล่อยครับขี้พลังรับ damage หน่อย แล้วเพื่อนเราจั่วหนึ่งครับ ride ครับโคลัมบาตอ่า stand ก่อน แล้วก็ใช้ skill ของโคลัมบาต counter blast หนึ่งครับ เราก็โม่มาครับ เรือผีขึ้นกองครับ แล้วก็ call เรือผีออกมาจาก drop zone เลยครับ จริงๆ สามารถ call เบทีได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ค่อยจำเป็นมากขนาดนั้นครับ จากนั้นก็ rest สองใบครับ ทิ้งการ์ดบนสุดห้าใบ <coughs> โอเค ทิ้งห้าใบแล้ว เรามี drop ตอนนี้สิบเอ็ดใบ เนื่องจากถ้าเราอยากได้ damage คืนนะครับ ให้ใช้เจสซี่ retire เนาะ แล้วก็ชุบเจสซี่ขึ้นมา แต่ว่าผมอยากจะเก็บสองใบนี้ไว้ก่อนนะครับผม เราก็จะใช้เนโกโบนที่เราโม่ไปเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเนโกโบนในการโม่ห้าเมื่อกี้ ให้ใช้เจสซี่ retire เนโกโบนกับก้อนหนนะครับ เพื่อให้เนโกโบนไปอยู่ในหลุม แต่นี้พี่วดดันโชคดีโมโดนนะครับ ก็ทิ้งมือหยิบไปใต้กล่องครับ แล้วก็ชุบหลุมได้ใบหนึ่งก็ชุบเรือผีครับ เพราะว่า drop เรามีเกินสิบแล้ว นี่ ทีนี้เราก็จะมือบวกสองจากตรงนี้แล้วก็ van หนึ่งใบเป็นบวกสามนะครับผม van ตีครับได้เช็ค no trigger สองหมื่นสี่ครับ แล้วก็ตีเสร็จ retire ตัวหนึ่งใบแล้วก็สองหมื่นสี่ครับ ตีเสร็จครับก็ retire แล้วก็จั่วหนึ่งใบ ประมาณนี้นะครับผมทีนี้พอขึ้นช่วงเกียร์สามอีกฝ่ายเกียร์สองตีมาเราปล่อยครับ damage check เกเชสไม่มีอะไรปล่อยสักใบ ขีพลังครับ การหน่อยเหมือนฮะ เข้า turn เราครับ stand ตัวหนึ่งใบครับ เป็นทอมมี่ แล้วก็ ride เลยครับไนโรส ไนโรสนะครับอ่าเล่นเป็น protect หนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่เล่น protect สองเท่าไหร่นะครับ จากนั้น turn แรกที่เล่นไนโรสนะครับแนะนำให้เล่นเป็น turn ฟาร์มไปก่อน ก็คือเราจะใช้เรือผี แบบ รัวๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เจสซี่ก็ได้ใน turn นี้เพื่อว่าเรา จะ rest อย่างนี้นะครับแล้วก็โมฮะ อ่ะฮะจากนั้นใช้ skill เจสซี่ครับ retire rear guard สองใบ แล้วเราก็เอาเจสซี่ออกมา ถ้าสังเกตนะครับคือปกติเนี่ยเวลาเรา rest สองใบเนี่ยเวลาเราใช้ skill ใบนี้เรา rest สองเนี่ย มันจะรู้สึกว่าตัวที่ rest อ่ะมันดูโอ้ย เกะกะแบบเกะกะมากไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะครับเจสซี่เป็นตัวเคลียร์ให้นะครับผม แล้วก็ใช้ในกระบวนครับทิ้งมือ ในกระบวนไปใต้กอง ขอได้หนึ่งใบแล้วก็ call เลยครับ เรือผี นะครับผม จากนั้น อ่าเราสามารถเล่นทอมมี่ได้นะครับเพื่อบวกพลังให้ van เนาะอ่าลงไปหลัง van เลยเป็นห้าสาม ถ้าเจอก็หยิบออกมาก็ได้ครับอย่างเช่นสเกลเนี่ยก็หยิบออกมาก็ได้ครับมาทิ้งไว้ก่อน เป็นการเรียกกองไปในตัวนะครับผม อ่า จากนั้นครับ เราก็จะเริ่มตีกันเลยนะครับเล่นแค่นี้นะครับไม่ต้องเล่นเยอะเราจะฟาร์มไปก่อน เอาดาเมียนตีครับจากนั้น skill ของดาเมียน ตัวเองบวกห้าพันครับ skill ของนายรถบวกห้าพัน เป็นหนึ่งหมื่นเก้าพัน vanguard อ่าจากนั้นเขาการเสร็จแล้วก็ตีเสร็จครับ skill ของดาเมียนก็ retire ตัวเองหงายหนึ่ง damage ครับ เพราะยังไม่เคยหงายจากดาเมียนเนาะ แล้วก็กด shift ตีครับบวกหมื่นห้า ตีเสร็จ retire ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็น heal trigger จากนั้นให้ vanguard โจมตีครับ แล้วก็ skill คนนี้เนาะมีดอกห้าใบบวกห้าพันแล้วก็เทคของในรถบวกห้าพันใช้ skill ในรถครับ counter blast หนึ่งใบ เวลา counter blast ของ deck Granblue นะครับให้ counter blast เป็นพวก normal unit หรือว่าตัวเล่นของเรานะครับ จะได้ไม่เสียดายของเวลาได้ heal trigger เนาะ แล้วก็ call ดอกออกมาได้คอลัมน์หนึ่งครับอาจจะเลือกคอลัมน์นี้แล้วก็ call เรือผี และทีนี้อีกใบหนึ่งครับเราจะเล่นเป็นตัวของโคลัมบาดหรือเบทีสก็ได้อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ว่าส่วนตัวพี่ว่าจะชอบเล่นโคลัมบาดใน turn แรกนะครับผม เพื่อที่จะใช้ counter blast ให้มันคุ้มค่านะครับผม เวลาเอากองลงหลุมนะครับก็ให้หยิบเป็น เนโกโบนถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวทำเกมใน turn ถัดไปนะครับ สักกองกันเนาะ จากนั้น call หลุมได้ใบหนึ่งเราก็ call เลยครับ กด shift อีกหนึ่งใบนะครับผม van เราก็จะเป็น สองหมื่นสามหมื่น vanguard นะครับผม twin drive first check อ่ามาหน่อย first check trigger second check heal trigger อ่าที่บอกครับ ถ้าเรามี damage ที่สามารถ heal ได้อ่ะสมมติเรา heal ได้เนี่ยเราก็จะ heal ตัวที่ เป็นใบที่เราต้องการได้นะครับสมมติเรา heal normal unit ตัวเนี้ยไปกีเชดเอาไว้เล่นได้ พลังให้กด shift ก็ได้นะครับผม จากนั้นจบ battle ตัวนี้ก็ตาตาย แล้วก็กด shift ตีครับมันจะบวกอีกหมื่นห้าก็จะเป็นบวกสองหมื่นห้านะตัวนี้แต่อันนี้บวกหมื่นห้าก่อน อ่านี่ก่อนหมื่นห้าเป็นสองหมื่นสี่ตีเสร็จ retire จั่ว ตีบวกอีกสองหมื่นห้าเป็นสามหมื่นสี่ ตีเสร็จ retire จั่ว ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็น turn ฟาร์มเพราะฉะนั้นมือเราจะหนามากใน turn นี้ อ่ามีอยู่เก้าใบแต่ว่ามีแค่สอง damage เองแล้วก็มี protect หนึ่งใบด้วยแปลว่า turn หน้าเรารอดแน่ๆ ถ้าคิดตามหลักปกตินะครับผม ปล่อยก่อนครับเนโกโบน คีเราขึ้นห้า dam ไปเลยก็ได้นะครับเวลาเราจะปิด turn หน้าอะไรเงี้ยฮะ เวลาการ์ดก็การ์ดถ้ามีเนโกโบนในมือเอาไปการ์ดก็ได้ครับ protect หน่อยก็ทิ้งนะครับผม การ์ดครับอ่า จากนั้นเข้า turn เราครับ stand ตัวหนึ่งใบ เรานับ deck กันสักหน่อยนะฮะเพื่อที่จะเร่งพลังสูงสุดของ deck นี้ deck เราเหลือแปดใบเองงั้นเราเล่นอย่างนี้กันเลยดีกว่า ลงครับ เราก็ rest ครับโม่ห้าใบ ห้าใบครับ เอื้อ มีคีย์ตั้งหลายใบเนี่ย จากนั้นใช้ skill ของดาเมียนครับ retire rear guard สองใบ เอ้ยไม่ใช่ดาเมียนเจสซี่ ขอไปฮะ ขอเจสซี่มาครับ ซึ่งเจสซี่ที่ call มาเนี่ยเพื่อที่จะเรียก rear guard ตรงเนี้ยผสมหลุมนะครับผมแล้วก็ ใช้ skill ของเนโกโบนครับทิ้งมือหนึ่ง แล้วก็เอาเนโกโบนไปใต้กอง call หลุมได้ใบหนึ่งแล้วก็ call เป็นสกาวดากอนครับ จากนั้นทำอีกรอบนึงครับผมทิ้งฮิวก็ได้ เก็บเนโกโบน แล้วเราก็ call หนึ่งตัวอะไรก็ได้ครับแล้วก็ call เป็นสกาวดากอนเช่นกัน นะครับใน turn ปิดนี้ เราก็จะ call ทับเจสซี่ไปเลยเนาะเพราะว่าเราจะได้ drop เพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับส่วนใบนี้ ปีละดาเมียนเราจะลงหลัง van เนาะเพื่อที่จะให้ได้พลังแล้วก็เปิดกองดูเผื่อมีผีน้อยให้โม่แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็สับกองครับ มีห้าใบเอาสักสามก็ได้ โอเคทีนี้เราก็จะเริ่มตีกันเลยครับผม เดี๋ยวเราบอกครับมีห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ สามสิบหกใบ สามสิบหกใบจะเป็นบวกให้กับสกาดากอนเนี่ย เอ่อ เจ็ดหมื่นสอง เจ็ดหมื่นสอง สกาดากอนตีแล้วบวกอีกห้าพันจากแข่งในรถเป็นเบ็ดหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดบวกกับอีกเจ็ดหมื่นสอง เป็นแปดหมื่นเก้า vanguard นะครับผม อันนี้ wave แรกนะแปดหมื่นเก้า retire ครับ ทีนี้ drop มันจะเพิ่มมาหนึ่งใบจากแข่งของสกาอ่าสเกลตัวที่จะบวกอีกสองพัน เป็นเก้าหมื่นหนึ่ง เก้าหมื่นหนึ่งก็ retire ครับ แล้วก็เอาไนโรสตีครับผม จากนั้น skill ไนโรสครับ counter blast หนึ่ง counter blast เป็นเนโกโบด แล้วเขา drop ได้ สองใบในคอลัมน์เดียวกันเราขอสเกลดากอนครับ จากนั้น อันนี้เป็นวิธีเล่นของพี่โอนะ จะเป็นวิธีเล่นหนึ่งที่ แปลกใหม่นิดนึงนะครับผมก็คือจะใช้เป็นตัวของ เนโกอาเน ขออภัยฮะเป็นโคลัมบาดและเบียทีครับ อันนี้คือในกรณีที่เราจะปิดจริงๆนะครับ มันจะได้ drop เพิ่มไปหนึ่งอ่ะใช้ skill ไว้นี้ มาหนึ่ง เอาลงหลุมได้หนึ่งใบเอาลงไป แล้วก็เล็กละสองตัดตัดไป ชุบหลุมได้ใบหนึ่งเราก็ชุบสเกลดากอนครับจากนั้น skill ไปที่ soul blast หนึ่ง แล้วก็เอาลงทับไปทีนี้ drop มันจะบวกหนึ่งจากการที่เราลงทับเนาะ อ่า แล้วเราก็ ใช้ skill ในรถตัว boost บวกห้าพันตัวในรถบวกอีกหนึ่งหมื่น twin drive ครับเพื่อเช็ค second check draw trigger จนหนึ่งใบอ่ะเด็กเหลือหนึ่งใบจะปิดไปลงก็แพ้แล้ว แล้วก็ให้พลังข้างสเกลดากอนก็ได้ครับแล้วทีนี้ damage ก็จะตายอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้สเกลดากอนเราก็จะมีพลังโคตรแรง ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสามสิบห้าครับบวกไปเจ็ดหมื่น เป็นแปดหมื่นสองแปดหมื่นเจ็ดนี่แปดหมื่นเจ็ดครับ ในสถิติทายครับปกติแปดหมื่นเจ็ดแต่เป็นแปดหมื่นเก้าบวกอีกหมื่นเก้าหมื่นเก้าโอ้ยเกือบแสนเลย ทีนี้ก็ retire ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ แกนบูนะครับก็มันจะมีท่าปิดอ่ะขออภัยฮะท่าปิดที่ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับผมแต่ว่าตัวเบทีเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องการโดนกักแดมได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย